สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำขนมเข่งสูตรดั้งเดิมนะคะ พ่อบ้านอยากทานค่ะ ต้องจัดซะหน่อยละค่ะ แป้งข้าวเหนียว 300 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ เราจะผสมน้ำตาลกับแป้งนะคะ ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำนะคะ ใช้น้ำสะอาด 220 ml ทยอยใส่นะคะ ใครจะทำไหว้ช่วงเทศกาลนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ทำก็ง่ายมากไม่ยุ่งยากนะคะ มีแป้งกับน้ำตาลก็ใช้ได้แล้วค่ะ เติมน้ำนะคะ ทยอยเติมจนน้ำหมดนะคะ นวดแป้งนะคะ นวดไปนวดมานะคะ การนวดแป้งเนี่ยจะช่วยทำให้ขนมเราเหนียวนุ่มหนึบนะคะ แล้วก็ขนมก็จะขึ้นเงาสวยด้วยนะคะ สังเกตดูแป้งนะคะ นวดไปนวดมานะคะ เขาก็นิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เหลวขึ้นนะคะ แป้งก็จะได้ประมาณนี้นะ ใช้ได้แล้วค่ะ แม่บ้านจะพักแป้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกระทงกันค่ะ แม่บ้านใช้ถ้วยจีบนะคะ ช่วยในการประคองเข่งขนมนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้เศษผ้าหรือว่าทิชชู่นะคะ ชุบน้ำเช็ดกระทงให้สะอาดทุกใบเลยนะคะ ทากระทงด้วยน้ำมันพืชให้ทั่วนะคะ ทาถึงขอบๆเลยนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดค่ะ ทาจนหมดเลยนะคะ แม่บ้านนึ่ง2ครั้งนะคะ เพราะว่าซึ้งแม่บ้านเล็กนะคะ หยอดแป้งลงในกระทงจนหมดเลยค่ะ แม่บ้านใช้ถุงแกงนะคะ ในการช่วยหยอดนะคะ หรือใครจะใช้ตักเอาก็ได้ค่ะ แต่ต้องตักไม่ให้เลอะนะคะ ขนมจะได้สวยงาม นำขนมของเรานะคะ ขึ้นนึ่งในน้ำที่ตั้งไว้เดือดแล้วนะคะ จะใช้เวลานึ่ง 25-30 นาทีตามขนาดของเข่งขนมนะคะ เข่งเล็กเข่งใหญ่นะคะ ครบเวลา 25 นาทีแล้วค่ะ ขนมก็จะฟูขึ้นมาเต็มเข่งเลยนะคะ สีใสๆสังเกตดูนะคะ แบบนี้นะคะ สุกเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราไหว้ในเทศกาลนะคะ เราแต้มสีผสมอาหารสีแดงนะคะ เป็นขนมเข่งที่ใช้ไหว้ได้เลยนะคะ เราจะแต้มตอนที่ขนมเขาเย็นดีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าขนมร้อนอยู่นะคะ สีก็จะเลอะได้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแกะดูนะคะ ขนมก็ร่อนดีนะคะ แกะง่ายมากไม่ติดเลยค่ะ ไม่มีติดสักเล็กน้อยไม่มีเลยนะคะ แกะเรียบเลยนะคะ นุ่มๆยืดๆเลยค่ะ นุ่มเหนียวเด้งมากค่ะ ขนมของเราก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หวานกำลังดีนะคะ แล้วก็นุ่มเหนียวเด้งหนึบ อร่อยสุดๆเลยค่ะ พ่อบ้านทานเพลินเกินห้ามใจนะคะ ทานไป 4-5 ชิ้นนะคะ แม่บ้านต้องบอกให้หยุดก่อนนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ